ก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ <laughs> สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ นั่นก็คือ ค่ะชั้นที่ 22 ค่ะ ตอนนี้พยมไปฝ่าฟันมาจนถึงชั้นที่ 22 ไปที่เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ตอนนั้นเราจบไปที่ชั้นที่ 8 ค่ะ นี่ก็มาอยู่ชั้นที่ 22 เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็คือบอสใหญ่ที่สุดของเราค่ะ นั่นก็คือโอไบรอันของเราเอง ซึ่งโอไบรอันของเราเนี่ยมีทั้งหมด 3 wave ด้วยกันนะคะ ก็โอไบรอันเนี่ยเป็นคนที่ใช้ deck ธาตุไฟค่ะ ซึ่งในนี้ก็เขียนชัดเจนค่ะว่าเขาใช้ deck ธาตุไฟใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบว่า ไฟอะแพ้อะไรมันก็ต้องแพ้น้ำถูกไหมดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องไปจัด deck ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ย พยมตอนนี้ปัจจุบันพยมใช้ deck นี้ค่ะ ใช้ deck Noble Knight ค่ะ ซึ่งพยมรู้สึกว่า deck Noble Knight เนี่ยมันไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ มันไม่ใช่ deck ที่ควรจะไปปิดฉากกับ deck ของโอไบรอันค่ะ การสู้เนี่ยมันต้องสู้ให้สมศักดิ์ศรีค่ะ ในเมื่อเขาใช้ deck ธาตุไฟมานะคะ เขาเคยได้ยินวิชาคณิตศาสตร์ไหมคะเขาบอกว่าลบเจอลบเป็นบวกค่ะดังนั้นเนี่ยเราในเมื่อเขาใช้ธาตุไฟมาค่ะ เราก็ต้องธาตุไฟกลับค่ะ ทีนี้เนี่ยพยมไม่รู้จะเอาธาตุไฟไหนดีก็ <laughs> เขาลบลบเป็นบวกอะใส่ธาตุไฟอะเอาให้หมดค่ะมีอะไรใส่ให้หมดค่ะไม่ต้องมองค่ะไม่ต้องสนค่ะ โหทุกเล็กมันทุกเขาเรียกว่าการ์ดทุกใบในโลกเนี่ยมันเล่นกันได้เนี่ยใส่ไปไม่ต้องมองอะไม่ต้องมองอะเนี่ยใส่มันครบไปเลยเนี่ย หมดยังหมดโควต้ายังหมดโควต้ายังโอ้อันนี้เกินโควต้าแล้วเกินโควต้าแล้วให้มันครบให้มันครบ นี่ไงเฮ้ย extra deck ก็ครบ extra deck extra deck นี่มาดึงมาดึงมาดึงเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเอานี่เลยโอ้ครบ5ใบนี่แหละค่ะ deck ที่สมบูรณ์แบบค่ะในเมื่อเขาเอา deck ธาตุไฟมาสู้กับเราค่ะเรา deck ธาตุไฟไปสู้ด้วยค่ะ เนี่ย active ไปเลยนี่เราต้องใช้ deck ธาตุไฟไปสู้กับเขาค่ะไม่ต้องอ่านดงอ่านเทคอะไม่ต้องเอาความกลมกลืนกันด้วยค่ะ ใช้ไปเลยค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนด้วยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เนื่องจากว่าเราฝ่าฟันมาแล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยธาตุไฟของเรามันก็น่าจะมาแล้ววันนึงนะอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้โห เราจะไปสู้กับโอไบอันเราก็ต้องเปลี่ยน playmat เปลี่ยน sleeve ด้วยค่ะเปลี่ยน playmat ด้วย playmat ด้วยนี่โอ้โหสุดเท่ เปลี่ยนให้หมดค่ะเพราะว่ามันจะได้เป็นสิริมงคลค่ะเวลาเอาไปสู้กับโอไบรอันนี่มันจะได้แบบว่าไอ้นี่กันมันจะได้เท่าเทียมกันเขาใช้ธาตุแป๊บนึงโอ้ต้องเก็บก่อนเก็บก่อนลบมากลบมากโอเคค่ะเราจัด deck พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะจัด deck ภายใน1 นาทีค่ะ บอกเลยว่าโอไบรอันพ่ายแพ้แน่นอน <laughs> อย่างที่บอกค่ะมันเป็นศึกต่อสู้ระหว่างคิริวกับบอสนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราจะปล่อยให้โอไบรอันเป็นคนที่เป็นคนมีไฟคนเดียวไม่ได้ค่ะคิริวของเราก็เป็นคนมีไฟเหมือนกันค่ะเอา auto duel ไม่ต้องใช้มันนะคะมันไร้สาระค่ะ duel มือเปล่าค่ะโอ้ธาตุไฟปะทะธาตุไฟพลมอยากรู้มากเลยจะเป็นไง <laughs> ธาตุน้ำไม่ต้องใช้เหมือนกันค่ะ มันขี้โกงค่ะเราต้องเสมอภาคค่ะคนเราเกิดมาเท่าเทียมกันค่ะ มาสนามสวยงามไม่ต้องไปดูค่ะ ดู deck ค่ะโห deck หนามาก จัดครบ30ใบไหนดูซิโอ้มือดีมือดีเนี่ยไม่รู้กันดีแค่ไหนโอ้พลังโจมตีเขา1,200อ่ะอันนี้เกมยูกิโอมันวัดกันที่วัดกันที่พลังโจมตีอ่ะไม่ต้องไปสนเอฟเฟกต์อะไรค่ะไม่สาระค่ะดูพลังโจมตีอันไหนเยอะสุดเอาอันนั้นเลยค่ะอันนี้พลังโจมตีน้อยค่ะไม่เอาไม่ต้องใช้อ่ะ เรามี1,700 1,700 1,600 1,700โอเคอ่ะลง1,700ไปค่ะไดโนเสาร์แล้วกัน
Here I go.
ไปไปไป เขาบอกไดโนเสาร์นี่สูญพันธุ์เพราะอุกกาบาตเดี๋ยวพยมจะให้เนี่ย ก็หนึ่งนะของอันนี้ใช้ Volcanic ใช่ไหมเออเนี่ยจะพยมจะให้ Volcanic เป็นสูญพันธุ์เองไม่ต้องห่วง มา
I won't let you off the hook that easily.
มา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 ไหนดูซิโอเบรอันโอเขาโมอะไรโอเบรอันโอนายไม่นี่เลยอะมาเนี่ย เราลงไปเลย200เนี่ยมันเขากลัวเราแล้วเนี่ยค่อยๆค่อยๆตอดไปเรื่อยค่ะตีตีเขาเข้าไปเลยค่ะ โอ้อะไรเนี่ยโอเบรอันนายกลัวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย อ๋อมันตกแล้วโอเคโอเคถ้ามันตก battle ก็เรารับไปค่ะโอ้โอเบรอันนายกลัวเราว่าโอ้ไม่ได้ไม่ได้นายกำลังจะโดนเราพลังโจมตี200ตีตายนะโอเบรอัน โอ้ไอคิริวไม่ต้องหัวร้อนเลย <laughs> กำลังคิริวกำลังได้เปรียบเขาเขากำลังดีใจค่ะอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเรา synchro ได้เพราะเราอ๋อนี่ค่ะการ synchro เขาบอกว่ามันต้องมี tuner หนึ่งตัวกับมีมอนที่ไม่ใช่มอนจูนค่ะซึ่งตะกี้นะคะวัตถุดิบของเขามันคือการที่บอกว่าเรามี monster ที่เป็น tuner ไดโนเสาร์ไม่ใช่เป็น tuner ธรรมดาก่อนแล้วก็ไม่ใช่ tuner ที่เป็นเผ่าไดโนเสาร์นะคะแต่ว่าพี่อมรู้สึกว่ามันตอนนี้มัน synchro ดีไหมหรือว่าเราไม่ต้อง synchro ดี ไม่ต้อง synchro อ่ะตีตีไปเลยค่ะไร้สาระค่ะ <laughs> ตีตีเข้าไปเลยค่ะ โอ้อะไรในคิริวไม่ใช่โอ้อะไรในโอเบรอาโนนี่นายเป็นบอสจริงไม่ได้นายอ่อนค่อยเราเหรอมามาคิริวเขากำลังได้เปรียบเลยค่ะโหหน้ายิ้มด้วยนะ
You next turn?
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอ้นี่เขากำลังพยายามแสดงสปิริตคนมีไฟ เขากำลัง fusion fusion เป็นอะไร โอ้อะไรเนี่ยโอ้1,900 1,900ไม่ดีไม่ดี เฮ้ยเริ่มไม่ดีไม่ดีเริ่มไม่ดีจริงเลยหมายถึงกูด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัวแต่เล่น เฮ้ยเออนี่เขามีเอฟเฟกต์อะไรไม่ต้องอ่านค่ะใช้ไปเลยค่ะ
Activate my monster's effect.
อ๋อ สเปรย์จาก deck เอาตัวนี้แล้วกันเราเอา tuner มา synchro <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย มาโอ้กำลังเข้าได้เข้าเข็มมาค่ะ เราต้องแสดงสปิริตคนมีไฟ โอ้โคคิเมลมาเรามีอันไหน tuner ได้บ้างเนี่ย ใบนี้ละกันโอเค
Play this one. I summon a
เอ้ยเราสามารถใช้ได้ส่งธาตุไฟหนึ่งตัวแล้วก็ไอ้นี่ทำอันนึงนะอันไหนพลังโจมตีน้อยกว่ากันเราต้องตี life point เขาโดยตรงค่ะอันนี้ละกันคงไม่ได้ใช้ไป เออเป็นไงโอ้เจ็บเจ็บเป้าเจ็บเป้าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันต้องเป็นเผ่าไดโนเสาร์ปะ เออว่ะเป็นไดโนเสาร์ดีกว่า อันนี้ที่เวท ไม่ต้องใช้มันเลยสาระค่ะไม่ต้องอ่านเทคอะไปไปค่ะตีตีเลยค่ะตีตี ตีตีเข้าไปนี้ค่ะเออมันให้มันเข้า1,200ไปค่ะ wave สอง wave สองเขาจะมีอะไรน่ากลัวเดี๋ยวเดี๋ยวสอง monster 2,400วันนึงนะมีอะไรสู้เปล่าวะ <laughs> และที่บนสนามคือเออ
This doesn't quench my thirst for revenge!
เอ้า เดี๋ยว อะไร เอ้า คิริว ทำไม <laughs> กำลังงงว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> โอ้ คิริว สาดฟาร์มกับนายมาตั้งนาน โถไม่เป็นไรนะคิริว เอาใหม่กันตะกี้มันบอทมันขี้โกง
Seems
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอบทเพลงรับริว ซึ่งเป็นบทเพลงที่เล่าตั้งแต่ชีวประวัติของผมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านรับฟังได้เลยนะครับ โจ โจ ผมชื่อริว ชื่อริว มีดีกรีดีๆ ตรงที่คิดดีทำดี ผมเป็นคนมีไฟ ผมเป็นคนตั้งใจ และไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบผม ผมทุ่มเทเต็มที่ ผมทุ่มเทอย่างดี ให้หน้านี้เป็นศิลปินได้ดี รับริว รับริว พันแรปหน้าใส รับริว รับริว พันแรปหน้าใหม่ เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้ว ขอโอกาสผม รับฟังผม โจ โจ ไอยะ ชิชะ เฮ้ย เอาละค่ะ หลังจากที่พยมเวียนว่ายตายเกิด <laughs> จากการสู้โดยใช้เด็กธาตุไฟนะคะ ตอนนี้พยมมีความรู้สึกว่า <laughs> ไม่น่ารอดค่ะถ้าเล่นแบบนี้ <laughs> แล้วก็แล้วเนี่ยเรากลับไปเป็นอัศวินเหมือนเดิม <laughs> อันนี้ไม่รอดจริง พยมเวียนว่ายตายเกิดมาหลายรอบแล้วค่ะ เรากลับมาใช้เป็นอัศวินเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าพยมรู้สึกว่ามันอย่างที่บอกค่ะพยมเชื่อมั่นในความมีสิริมงคลค่ะ เหมือนบางคนเงี้ยเขาใส่เสื้อเป็นเขาเรียกว่าไงนะ ใส่เสื้อตามสีวันอะไรเงี้ย วันจันทร์ใส่สีเหลืองอะไรเงี้ยพยมก็มีความเชื่อ จริงๆพยมไม่เชื่อค่ะ แต่ว่าเอาเป็นว่าเวลาเล่นยูกิก็ทำตัวเหมือนเป็นคนมีความเชื่อนะคะ คนเราพี่ตูนบอกว่าอยากเห็นคนไทยบินได้อะดังนั้นแล้วเนี่ย <laughs> ถึงแม้ว่าจะไม่เกี่ยวอะไรกันเลยก็ตามค่ะ นั่นแหละค่ะ เราปรับเปลี่ยนอ c เซสซอรี่เรียบร้อยแล้ว เชื่อว่ามันจะมีโชคในการเล่นมากขึ้นค่ะ เขาเรียกว่าอะไรการไต่ประสาทเนี่ยค่ะ ไม่ต้องธาตุทงธาตุไฟค่ะ ไม่ต้องค่ะ คิริวทรงนี้ไม่น่ามีไฟแล้วล่ะ <laughs> ดังนั้นแล้วเนี่ย เราเอาอัศวินเนี่ยแหละค่ะมาสู้ค่ะ ไหนๆเราเอาอัศวินมาสู้แล้วค่ะ คือทุกชั้นนะคะพยายามใช้โนวาไนท์สู้หมดเลยค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ย <laughs> จริงๆโนวาไนท์อาจจะเป็นใบที่ควรปิดฉากอะถูกแล้วล่ะ แต่ว่าเขาเรียกว่าไงนะ playmat กับ sleeve เนี่ยมันไม่ถูกต้องค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราต้องใช้
Do you have a
playmat กับ
go?
sleeve ให้ถูกต้องค่ะ เอาแล้ว sleeve หายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้พยมไม่ได้เซ็ตหรอ โอ้มาถึงโดน burn เลย <laughs> นั่นแหละค่ะ โอ้ไม่แต่รู้สึกว่าโนวาไนท์มันไม่มีธาตุน้ำเราไม่ได้ขี้โกง นี่ นับเลยก่อนนะ แล้วไม่มีเวทอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ยูกิโอมันเป็นเกมที่เราเน้นวัดดวงกับพลังโจมตีอะไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นค่ะ ตีเข้าไปเลยค่ะ ไอที่หมอบอยู่ที่หลังก็ไม่ต้องสนใจค่ะ มันไร้สาระค่ะ <laughs> เห็นว่ามันเราไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เขาจะทำอะไรไม่ต้องสนค่ะ เรามีหน้าที่แค่ตีค่ะ เพราะบอกแล้วยูกิโอเป็นเกม วัดพลังโจมตี
I won't let you off the hook that easily.
ค่ะ
I end my
โอ้คิริวไม่ต้องหัวเราะเลยเห็นป่ะไอ้มันหมอบแล้วแปลว่าอะไรแปลว่ามันกลัวแล้วไงเราแบบว่าไอ้นี่เลยค่ะเราสามารถสู้ได้เลย แล้วหนึ่งนะเอาสู้กับมอเดรตดีกว่าเอามอเดรตไปลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเอาล่ะเดี๋ยวเรา ติดดาบให้เขาหน่อยดีกว่า ติดดาบให้มอเดรตละกัน เอาดาบนี้แหละพยมชอบดาบนี้ค่ะกาลาชินมันเก่งพยมว่ามันเก่งนะโอเค ไปเราสู้เลย โหพยมว่าเกินอยู่แล้วโอเค อันนี้โอ้ยรับ500แบบไม่คารนามืออะ ใบที่หมอบอยู่นี้ไม่เปิดใช้สักทีเนี่ยใบอะไรเนี่ยอยากรู้
I'm surprised you survived.
โอ้ไม่ต้องไปเซอร์ไพรส์เขาเลย เวียนว่ายตายเกิดมากี่รอบไม่ได้คิริว โอ้ทิสตันขึ้นมือค่ะไปค่ะเราไม่สนใจค่ะตีอะ
I summon a monster.
ไปค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ
Taste your fear.
โอ้โอไบอันในอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าไงนะในอ่อนค่อยเราไปเนี่ย <laughs> มาค่ะเขาจะลงพลังโจมตี 2004 มาค่ะไม่ต้องไปสนใจค่ะ พยมตายตรง wave 2ตลอดเลยเพราะว่าพลังไม่พอสู้ไม่ได้อะนี่ค่ะเรามีใบนี้ค่ะจะบอกว่า deck ธาตุไฟตะกี้ค่ะเราไม่มีเวทด้วยซ้ำค่ะไม่มีเวทไม่มีกับดักไม่มีอะไรเลยค่ะมีแต่ monster <laughs> เอาเลยไปสู้เนี่ยมาค่ะตอนนี้เราไม่เวียนว่ายตายเกิดแล้วค่ะไปเราเอาอัศวินไปสู้ค่ะ
My monster
อัศวินพิทักษ์เธอ
because this is game over.
โอ้ Final Wave โอ้นี่ตั้งแต่เล่นมาพยมยังไม่เจอ Final Wave เลยนะ <laughs> เลยพูดจริงกันเนี่ย โอ้ไม่อ่านไรสาระ ไปรีบรีบรีบเล่นรีบเล่นโอไบอันโอ้ อะไรก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวกูตายไม่ได้เดี๋ยวเอื้อ เอื้อ เอื้อเอาเดี๋ยว เอาโดนไดกูยังตายอีกเหรอโอ้พยมไม่ได้เจอ wave 3ค่ะ มาโอ้ตอนนี้เรารู้แล้วค่ะว่าเขาจะเอาอะไรมาสู้กันไม่ต้องห่วงค่ะเราต้องอยู่วัฏจักรเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วเหรอพยมเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้มากี่รอบแล้วนะ เอาทรัพยากรกูไม่พออีกแล้วเหรอต้องไปฟาร์มทรัพยากรอีกแล้ว และนี่เอาจริงๆนะวันที่พยมอัดเนี่ยคือวันที่14ค่ะซึ่งหมดเขตวันที่15ค่ะ โอ้อะไรเนี่ย เอาละค่ะพยมไปฟาร์มทรัพยากรมาเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เรามีกุญแจทั้งหมด 28 อันแล้วค่ะซึ่งตะกี้เรา duel ด้วย <laughs> มือของเราไปนะคะ พยมรู้สึกว่ามันพยมมือไม่ดีกันอย่างนั้นเลยเนี่ย AR เลยมือไม่ดีให้ bot มาเล่นค่ะ auto duel ค่ะ <laughs> วันนี้จะได้โอเบรอันไหมนะพยมเชื่อว่าคริวมันมือดีกว่าพยม จากการทดสอบมาหลายๆหลายๆแมตช์นะคะพยมถึงได้รู้ว่า bot มันมือดีกว่าพยมจริงอะ โห wave แรกมันกระจอกกระจอกค่ะพยมเชื่อว่าคิริวสามารถฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ไปได้แล้วค่ะถึงแม้คิริวจะไม่ใช่คนมีไฟแต่คิริวเป็นคนมีดาบอะ นี่ตอนนี้โอ้พยมมั่นใจว่าคิริวตอนนี้กำลังคิดแผนการอยู่ว่าจะรับมือกับอีกฝั่งยังไงดีโอ้สู้ๆคิริวเราเป็นกำลังใจให้นายไปไปโอ้โหติดดาบเป็นไงโอ้โหคิริวนี่เอาเรื่องอยู่ใช้ได้ใช้ได้ เอาดาบขึ้นมาใช่ใช่ สู้ๆคิริวเอ็กซีดเอ็กซีดไปแล้วก็เอาดาบมาติดให้หมดโอ้เก่ง เก่งสุดๆไปเลย ไปโอ้โหตอนนี้พลังโจมตีสูงมากอีกฝั่งสู้ไม่ได้แน่นอนมีการตายด้วยนะบอกก่อนโอ้ <laughs> พยมกลัวมากเลยว่าตัวเองจะโดน burn จนตาย <laughs> อันนี้พูดจริงตอนนี้พยมเหมือนเป็นนักพากย์ข้างสนามเลยโอ้โหตอนนี้นักเก่งดิจิตอลนะครับโอ้โหเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้สนามได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้มีตัวมังกรตัวโผล่เข้ามาแล้วครับตอนนี้โอ้โหกับดักแล้วก็มีอะไรไม่รู้เรื่องกับเข้าเด้งเหมือนเดิมนะครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้ดูเดือดกันมากครับตอนนี้ตีทิตันตายนะครับตอนนี้ทิตันมีการตายครับมีการตายครับผมตอนนี้ครับใส่ X C X ครับโอ้โหตีเข้าไปครับตอนนี้ครับทิตันมาอีกแล้วครับโจมตีเข้าไปครับตีเข้าโตครับโตครับโอ้โหเลี้ยงบอลเข้ามาแล้วตอนนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับตอนนี้ครับหมอบแล้วครับตอนนี้เขากลัวครับอ้าวใช้เวทครับตีครับตีครับตีเขาให้หมดครับโอ้โห X C ครับมีการโดน XC แบบหลอกฝั่งข้ามด้วยเป็นไงโอ้โหกับดักอะไรไม่ต้องสนใจครับไม่ต้องสนใจโอ้ น้ำมันไดเราไม่สนใจไม่สนใจเราสามารถตีเขาตรงเลยโอ้โหตีใจไปครั้งนึงโอ้โหเฮ้ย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 ทำไมคิริวเราชนะได้ไงเนี่ย โอ้พยมบอกแล้วว่า <laughs> พยมบอกแล้วว่าอะไรบอทมันมือดีกว่าพยม <laughs> ทำไมบอทมันเล่นแล้วชนะแต่พยมเล่นแล้วกากกว่า โอ้นี่มันโหนดถึงขั้นไคลแม็กซ์ เป็นไงตะกี้มีคนฟังพยมภาคทันไหม นึกว่าแบบภาคโอ้นี่นึกว่าภาคบอลที่แท้ก็เบเกอรี่บอลนี่เองทำไปได้ โอ้ไม่ต้องมาทูไทยเอาพาวเวอร์เลยโอ้ไม่ต้องมาต้องการกับอิกนอเลยไอโอไบรอันไม่ต้อง โอเคเราฝ่าฟันมาได้ไกลถึงขนาดนี้แล้วทำให้ฉันนี้มีพลังถึงขนาดนี้นะไปไม่ต้องมาความมืดกลืนกินในจิตใจไปนี่สนามรบแห่งใหม่ เป็น soldier อะไรอีกแล้วไม่ใช่เป็น soldier เป็น warrior ไปโอ้ได้โอไบรอันมาแล้วค่ะโอ้โหได้รถ พยมอ่ะตายโดยใช้ deck ไฟอ่ะไอ้นั่นอ่ะพยมตายมาหลายรอบมากรู้ป่ะ <laughs> แล้วคือแบบเนี้ยน้องมันไหนพยมเล่นตะกี้พยมก็ตายแต่พยม auto duel รอบเดียวโดยใช้ deck โนมันไหนชนะ <laughs> มันแปลว่า พยมโคตรกาก โอเคอะ ตอนนี้ mission เรา complete เรียบร้อยแล้วก็เย้ โอ้ทรัพยากรไม่พอไม่ต้องสนใจอะเพราะว่าตอนนี้เราสามารถพิชิตบอสของเราโอไบรอันไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ โอ้น้ำตาจะไหล นี่กูกากกว่าบอทอีกแล้วเนี่ยนั่นแหละค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราไม่มีข้อคิดเลยค่ะ แต่อยากจะฝากไว้เฉยๆบางทีเนี่ย คนเราทำอะไรค่ะ มันก็ไม่ต้องฝืนตัวเองมากค่ะ แรปไม่ได้ก็ยังจะฝืนไปแรปอีกนะ หมายถึงตัวเองนั่นแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอดูแบบว่าโอไบรอันไหนโอไบรอันอยู่ในเขาเป็นคนมาจากภาค GX ค่ะไหนขอดูตัวละครหน่อยซิว่าโอไบรอันเป็นยังไงบ้าง โอ้อุตส่าห์ไปฟาร์มมาตั้งนาน ไหนโอ้โหโอไบรอันสุดเท่ของเรา โอ้สุดยอดมากค่ะ ตัวละครที่เหนื่อยกับคุ้มค่าในการไปได้มา ทิ้งท้ายนะคะสำหรับวันนี้ก็คือโอไบรอันเนี่ยเราก็จะสังเกตได้ว่าเขานี่ถ้าเทียบกับผู้ชายปกติเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ดูค่อนข้างจะไว้ผมยาวกว่าผู้ชายทั่วไปอยู่ ก็เขาเรียกว่าไงนะปกติผู้ชายเนี่ยหลายคนที่อันนี้แปลกอย่างหนึ่งนะปกติผู้ชายจะไม่ค่อยทำแบบจะไม่ค่อยทำอะไรกับผมเท่าไหร่ใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงมากกว่าที่แบบชอบดัดผมไปยืดผมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะมันเป็นข้อเสียเปรียบของผู้ชายค่ะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยมีเขาเรียกว่าหัวล้านค่ะ <laughs> ใช่ค่ะอันนี้พยมเข้าใจค่ะหลายคนประสบปัญหาเรื่องนี้ค่ะซึ่งคำคมที่พยมจะฝากไว้นะคะนั่นก็คือหากวันหนึ่งที่คุณไม่มีผมนะคะก็ให้ซื้อวิกผมมาใส่ค่ะขอบคุณมากค่ะ